อ่ะเดี๋ยวมาชมหน้างานกันนะครับเมื่อกี้ โชเฟอร์ชวนมาโอ้โห มันเป็นร่องน้ำนะครับ บุกเบิก อืมแกปลูก ปาล์มเมื่อก่อน โค่นไปร่องอ่าช่องหนึ่ง ก็เลยต้องมีแมคโครนะเอาไว้ค้ำ เอาไว้ ช่วยนะครับ รถไถทำอะไรไม่ได้นะครับงานแบบนี้ดูโอ้โหยุบเลยโอ้ โคตรโหดเลยนะครับนี่ใจต้องถึงด้วยนะครับมี ต้องมีเทคนิค ส่วนตัวด้วยนะอ่ะดู ร่องไหนนะครับอ่ะนี่แก ถอยบนเกาะกลางอยู่นะครับของร่องเก่านะครับ ที่ปลูกปาล์มเนี่ย อืมยังยุบขนาดนี้เลย อ่ะจะรอดไหมสองสี่ โอ้ แปดร้อยเมตรนะโอ้อีกยาวไกลงานนี้ โอ้โห โอ้อันตราย เอา อ่าโอเคน่าจะได้แล้ว น่าจะได้แล้วนะครับ โอ้เขาเอาไว้แมคโครเกียร์ ไปนะครับแมคโครรอ ค้ำอยู่นะครับกลัว อืม อืม ยกหมดเลย อ่ะโอเคมาดูกันจะดิ้นหลุดไหมโอ้โห ยกล้อเลยนะนี่ อายาอ่ะไป ฮ่า โอ้โห ตีไปครั้งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไว้อัปเดต รอบหน้า เดี๋ยวมาใหม่นะครับนี่ มาดูหน้างานแล้วน่าจะสนุกนะครับนี่ต้องมีไฮไลท์ให้ชมกันแน่นอนนะรอบหน้า อืม อ่ะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่โอเค นะ
ชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญและการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันที่องค์ประชุมไม่ครบและห้องตามระเบียบ
อืม ครับ